ดกขนาดนี้เลยเนาะ นี่ครับเพื่อนๆดูครับนี่ สวนโรงเรียนมีสัก7ต้นนี่ก็พอกินอยู่แล้วเนี่ยผมว่าโอ้ต้องดูข้างใต้เข้าไปนี่ครับครับมาถึงสวนนะครับนี่วันนี้มีไส้หวาน2 โล 2 โลกว่าพี่น้องดู น่ากินขนาดไหน นี่ อันอย่างก็ย้ายนี่
หมาน้อย
หมาน้อย นี่ครับ มันเป็นวุ้นๆอย่างนี้คน
มันเป็นวุ้นแล้วมันจับตัวละ
พี่น้องอีสานจะรู้จักดีใช่ไหม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเย็นๆนะครับสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับวันนี้ จะเอาน้อยหนา จะไปปลูกที่สวนครับที่สวนลุงเด่นนี่ข้างๆสวนเขาปลูกน้อยหนานี่แหละพี่น้องเขาปลูกน้อยหนาแล้วมันโตเยอะมากเลยอ่ะอุ้ยระวังจะร่วงมันโต น้อยหนาพันธุ์นี้ก็ว่ายายบอกเอาไปปลูกหลังสวนลุงเด่นเลยอยู่ตรงบ้านที่เราสร้างไว้นั่นนะครับที่สวนนี่ มีอยู่ 7-8 ต้นก็เขาบอกน้อยหนาพันธุ์อะไรนะลืมชื่อแล้วปากช่อง <laughs> ก็จะไปปลูกเดี๋ยวก่อนจะไปปลูกเนี่ยจะไปจัดเมนูกันด้วยนะครับตอนเย็นๆนะแล้วก็ เดี๋ยวจะพาไปดู ที่โรงเรียนสวนโรงเรียนเนี่ยมันเป็นดินแบบดินแดงๆดิน คนเหนือห้องดินมาแห่มาหินครับ ปลูกต้นพวกนี้มันออกดกมากเลยมีคนปลูกอยู่ข้างสวนเนี่ยต้นหนึ่ง ของนายยูนครับดกมากก็เลยว่าเห็นแล้วผมเป็นคนชอบกินผมก็เลยว่าจะเอาไปปลูกที่สวนแล้วก็จะจัดเมนูกันวันนี้อ่ะเดี๋ยวขนขึ้นรถเลยครับช่วยกันเอาไปปลูกนี่ ออกต้นใหญ่ๆจะได้ กินอยู่ที่สวนนะครับนี่ช่วงนี้เดี๋ยวนี้ฝนมันตกเยอะไปด้วยกันนี่ครับ อู้จะได้กินน้อยหนาไหมเนาะ3 ปี นาเล่บอก3 ปีได้กินนะครับ อันนี้มีไส้หวาน หลายกิโลอ่ะมีไส้หวานแบบพวงใหญ่เลยเดี๋ยวไปย่างกินกันที่สวนครับวันนี้ ไปเดี๋ยวตามไปดูครับนะ จากบ้านนี้ไปสวนนี้ก็ประมาณกิโลเดียวเองเดี๋ยวตามไปดูครับไป ไหนมาเบิ่งดูมาเบิ่งต้นบะเขียบของพ่อเลี้ยงยูนหน่อยอ๋อนี่แหละครับนี่
เออ
โอ้เจอแล้วเจอแล้วครับ ปลูกจักปีนะยูนนะยูนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปลูกกี่ปีครับนี่
กี่ปีฮะ
2 ปี
4 ปี5 ปีละ4 ปีละ
โอ้อันนี้กำลังได้กินหน่วยแล้วครับ
โอ้กินแต่ ปลูก2 ปีมั้งได้กินแต่
2 ปีก็ได้กินแล้ว
มันจะมีปีนี้เต็มที่นะ
โอ้ดูครับนี่อันนี้พันปากช่องเลยเหรอครับ
ครับปากช่อง
โอ้ดกมากเลยเนาะ
อย่างก็ เพชรปากช่อง
เพชรปากช่องดูครับ โอ้โหนี่มันจะลูกโตๆอย่างนี้เลยนะนะยุนเนาะเบิ่งครับนี่ดกๆเลยอันนี้เก็บไปรอบมาไหนครับ
โอ้ เออเก็บไปรอบละ
เก็บไปรอบนึงแล้วโอ้มีต้นเดียวดกขนาดนี้เลยเนาะ นี่ครับเพื่อนๆดูครับนี่ สวนโรงเรียนมีสัก7ต้นนี่ก็พอกินอยู่แล้วเนี่ยผมว่าโอ้ต้องดูข้างใต้เข้าไปนี่ครับ เห็นไหม
ถ้าปลูกซับกับลำไยเข้ากันพอดี
ครับ
เพราะมันกินปุ๋ยกับลำไย
โอ้ดูครับเนี่ยดกอย่างนี้เลยเนี่ย
ตัดไปรอบนึงแล้ว
ตัดไปรอบนึงแล้วลุมลุมรูดเลยอันนี้ขนาดไม่ได้ห่อนะเนี่ย
ไม่ได้ห่อ
ที่ผมเห็นเขาห่อถุงพลาสติกกันนะปกติ
ถ้าอยากให้มันสวยก็ต้องห่อแหละ
ครับ โอ้ลูกจัมโบ้จัมโบ้มากเลยครับเนี่ย
ประมาณถ้ามันเต็มที่ก็ประมาณ2 ลูกโล
ครับ
เด่น
แซ่บบอนะยูนี่ต้นนี่
แซ่บๆเดี๋ยวจะให้ลุงเด่นมาชิมสัก2 ลูก
โอ้
เออ
มาถ่ายคลิปได้บักน้อยนาไปกินพร้อมป่ะ นี่ครับอันนี้ขนาดมีสวนนายุนเขาปลูกไอ อะไรลำไยอะไรนะครับ
เนี่ย นี่ถ้าตามันตีนี่ได้ละ หมู่ว่านเมื่อนี้หมู่ว่านเนี่ยเลยวันแม่ได้เก็บไปฝากแม่
เขาปลูก อ๋อ
แม่ ทั้งแม่ตัวกันครับครับ
ขอบคุณครับ นี่ครับ มาดูงานได้น้อยหนาไปกินแล้วครับเนี่ยโอ้ เดี๋ยวสวนโรงเรียนเดี๋ยวอีก2 ปีจะเอามาคืนเนอะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยว2 ปีจะเอามาคืนครับโอ้พี่น้องนี่ ดินที่นี่มันปลูกดีครับดินที่นี่ปลูก อันนี้ขนาดแบบไม่ได้ดูแลอะไรเยอะแยะมากมายปล่อยธรรมชาติเลยอ่ะ
ถ้าเขาค่ำคืนน้อยมันเด็กดกตัวเนี่ยหักเลยเนี่ยถ้าค่ำคืนนะ
ครับ
มันหักต้องปล่อย
ผมเห็นที่ในทีวีเขาก็ตัดแกงตัดติงกิ่งยังไม่ให้มันสูงเนาะตัดข้างบนออกหมดอ่ะเขาตัดแล้วก็มันก็ออกตามนี่เลยอ่ะ สุดยอดครับอีกปี2 ปีได้กินแน่นอนนี่
2 ปีก็ได้กินละปีสองเลยเริ่มได้กินละ
ครับมาถึงสวนนะครับนี่วันนี้มีไส้หวาน2 โล 2 โลกว่านะครับก็จะมาย่างไส้หวานเดี๋ยวให้ยายส้มตำยายก็มีเมนูเด็ดครับต้องรอไปดูที่ในช่องของครัวลุงเด่นแฟมิลี่นะครับยายทันจะกินหมาน้อยพี่น้อง เครือหมาน้อยนี่มาดูหน่อยนี่แล้วเดี๋ยวว่า มันเป็นของกินแปลกมากนะนี่ ยายเป็น เดี๋ยวจะเห็นวิธีการทำแล้ววิธีการไปเก็บมาเป็น คนเหนือนี่ไม่รู้เรียกใบอะไรหรือภาคกลางไม่รู้เรียกใบอะไรเนี่ย ใบหมาน้อย
ใบหมาน้อย คนอีสานเอิ้นใบหมาน้อย
<laughs>
แต่ว่ามันเป็นยาเด้
มันเป็นยาครับ
เป็นยา ยาเย็น
ตอนนี้มันก็ไม่ค่อยมีไหนนะมันหายาก
ผู้ใดที่ ผู้ใดที่กินแล้วเป็นร้อนในท้องในอ่ะ
ร้อนในร้อนอะไรอย่างนี้นะ
ร้อนในร้อนหยังเนี่ย
นี่ครับ
เป็นแสบท้องแสบหยังเนี่ย
เล่าความเป็นมาเนี่ยผมมาอยู่นี่ใหม่ๆยายทวดมาถามผม
ยายทวดนี่ชอบมากเลยนี่
ยายทวดถาม เคยกินหมาน้อยบอไอเราคิดในใจ ก็เลยตอบไปเลยว่าไม่บอกเคยครับเคยกินแต่หมาไง ไม่ยายก็เลยถามบอกเอ้าหมาอีหลีตี <laughs> ว่าก็คิดในใจใครจะไปกินหมาน้อยมันก็ข่าวเนาะแค่หมาโตนี่กินอยู่ <laughs> ไปเวียดนามนี่มีโอกาสก็จะได้จะกินอยู่นะ นี่ใบหมาน้อยต้องรอไปดูในช่องครัวโรงเรียนแฟมิลี่ครับวันนี้เราจะมาจัดกัน เขาใส่ทั้งปลาเข็งปลาพื้นบ้านนะแล้วก็ใส่ปูอีก พอขยำขยำมามันจะเซตตัวเหมือนวุ้นเหมือนเยลลี่กินกับข้าวได้ต้องรอดูครับอ่ะเดี๋ยวหมักไส้หมักแต่ว่าสูตรไส้นี่ยายบอกว่าเอาไปต้มก่อนนะครับ
ไปลวกน้ำซะก่อน
เอาไปลวกให้มัน
พองตัว
ฟูก่อนเรามาหมักแล้วเราเอามาย่างมันจะได้แบบหนังกรอบแบบอิ่มน้ำอิ่มเนื้อหน่อย กำลังจะไปเติมน้ำมันคูโบต้า
แสดงว่ามันอันนี้
มะม่วงนั่นนะยายมะม่วงอะไรนะ E2 ET นะครับ ตัวอะไรไม่รู้กินรากมันเนาะ
หากมันอันนี้ หากมัน
ออกก็ไม่ได้กล้ามได้อยู่กันฮะ
ทำไว้ก่อน
โอ้
มันจังว่า
หมุนได้แล้วยาย
จังมันสิปลูกหน่อย
ไม่ดอกแล้วมะม่วงอีที ลูกนี้ต้นนี้ลูกขนาดนี้เลยอ่ะ โอ้
มันปลูกตื้น มันปลูกตื้น
เอามันไม่มีรากลงไปเหรอ
กับอันเขาอันเป็นตอนกิ่งเนาะ
นี่ต้นหนึ่งต้นนี้มันยังมีต้นไม้ค้ำเลยหรือเปล่า อันนี้เป็น ET มั้ง นี่ตรงนี้จะมาปลูกเนี่ยมันกล้องดูตรงนี้หน่อยตรงนี้ที่จะมาปลูกไอ้ ตรงนี้แหละที่จะมาปลูกน้อยหนา นี่ ปลูกหลังบ้านนี่เลยน้อยหนาเห็นไหม
มันปลูกตื้นมันเลยโค่น
เนี่ยเดี๋ยวปลูกน้อยหนาอยู่ข้างหลังโซนนี่แหละก็ใกล้น้ำใกล้อะไรดีอยู่เดี๋ยวไปเติมน้ำมันรถคูปต้าแป๊บหนึ่ง วันนี้นาเล่ไม่สะดวกมานะครับวันนี้นาเล่ ติดวันแม่ <laughs> ไปเดี๋ยวไปเติมน้ำมันรถแป๊บหนึ่งครับโอเค โปรดอย่าถาม ว่าฉันจะรัก เธอสักเท่าไรเอา เดี๋ยว ต้องเติมน้ำมันก่อนบางทีเติมไว้ ซื้อน้ำมันมาตั้งแต่ลิตรละ ตอนน้ำมันถูกๆเมื่อโควิดรอบก่อนนะครับน้ำมันนี่เท่าไหร่19 บาทมั้งดีเซลนะครับเนี่ยผมซื้อมา3 แกลลอนเนี่ยเพิ่งจะหมด ตอนนี้ลิตรละ30 บาทตอนนั้นซื้อ19 บาทมั้งเป็น B5 นะน้ำมันเอาไว้ใส่เครื่องการเกษตรอย่างเงี้ย เติมก่อน เป็นเครื่องปั่นไฟหลักของลุงเด่นครับอยู่ที่สวน ก็โซลาร์เซลล์ก็มีแต่ว่าตรงนี้มันโอ้เครื่องน็อตอะไรหลุดหมดเลยเนี่ย โอ้เนี่ยน็อตอะไรหลุดหมดเลยทุกอย่างหลุดหมดเลย มันเป็นเครื่องสันดาบเนาะมันก็เลย มันสั่นเยอะ คือต้องว่างๆต้องมา อันนี้ก่อนอ่ะเดี๋ยวเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งครับ เติมไปเลย6 ลิตร ไปได้แล้วได้แล้ว นี่ครับโอ้ดูไส้หวานเราเนี่ยเอามาลวกแป๊บหนึ่งแล้วไปย่างครับมันจะเหลืองแล้วก็น่ากิน ทำน้ำจิ้มเปรี้ยวๆก็ได้ใส่ข้าวคั่วใหม่ๆครับดูโอ้ ไส้400 กว่าบาท2 <laughs> กิโลกว่าเป็นไส้สดครับ เจ้านี้ยังไม่เคยซื้อมาชิมก็เลย ลองหยิบดูนึกว่าเขาขายโลละ139 บาทก็เลยหยิบมา2 โลก็ตก200เท่าไหร่อะ แล้วมันมีอะไรอีกแล้วมันมีไส้ตันเพิ่มมานิดหนึ่งนะวันนั้น นี่มี3พวงครับนี่ อันนี้ทำไส้อั่วทำไส้อั่วอร่อย เอาหมู3ชั้นเอาหมูติดมันหน่อยๆนะตำใส่สมุนไพรเยอะๆนะครับเดี๋ยวลวกแป๊บนึงเตาตรงนี้จุดถ่านกำลังร้อนนะครับนี่ คิดถึงนาเล่นาเล่ไม่สะดวกวันนี้ นี่ กินกัน2คนกับยายเหรอนี่2-3คนครับขึ้น2กิโลป้าโถ แซ่บแน่นอนครับนะครับก็เดี๋ยวขอชิมดูหน่อย ไส้หวานนี่ต้มสุกแล้วครับมันจะ นี่ ถ้าไส้หวานแล้วเวลาเราปาดมามันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม น่ครับ ไม่ค่อยโฟกัสหรอกเลนวายนี่ก็ชิมได้เลย เฮ้ย รากผักชีเม็ดผักชี หมัก เกลือนี่เกลือนั่นด้วยนะ เกลืออย่างก็ยายจะเกลือจังสิ เกลืออะไรนะที่ยายเอาไว้หมักปลาร้าน่ะ
เกลือหยังเกลือลุงเด่นซื้อมาเกลือ
เกลือสินเทาเหรอเกลืออะไร เดี๋ยวเอาซอสอะไรมาใส่หน่อย หวานมากไม่หวานจริงไม่แพงครับไม่แพง ก็ เกลือที่มันอยู่นะ หมักไปเลยเดี๋ยวเอาซอสอะไรมาใส่นิดนึงก็โอเคนะครับ ทำเป็นซีอิ๊วขาวนิดนึง แล้วก็พริกไทยป่นนี่ผมชอบมากใส่เข้าไป ใส่ขยับมันเข้ากัน ก่อนที่เราจะเอาไปย่างทีนะย่างมานี่ เหลืองอรามชามแน่นอนครับดู แค่กินสดนี่ก็อร่อยแล้วเนี่ยมาเลยครับพี่น้องได้ที่แล้วนี่หมัก
เอา อดบ่ได้เนาะ
พริกไทยแล้วมันร้อนๆมากนะ แค่ชิมเฉยๆนี่ก็ลุงเด่นจะหมดอันแล้วเมื่อกี้เนี่ยแอบชิมกับยายทันในช่องครัวลุงเด่นแฟมิลี่มาแล้วนะเมื่อกี้นะเดี๋ยวให้ดู นี่เวลาปาด
เอาชิ้นเล็กๆ
นี่ยายมาดูไส้หวานนี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้แล้วเวลาเราปาดมาเนี่ยมันจะมีเนี่ยถ้าไส้หวานถ้าเป็นไส้ไม่หวานเนี่ยมันจะสีเหลืองๆข้างในเนี่ยมันจะสีเหลืองแล้วมันจะขม
อันนี้สดมากเลยเนาะลุงเด่นเนาะมื้อนี้เนาะ
อร่อย เอาไส้เล็กนี่ ยาย อันนี้
แซ่บ
ก่อนจะย่างครับก็กินแล้วนะเนี่ย
หวาน โอ้ อุ้ยหมดตะลอย
อะไร โอ้ต่อยเหรอ
บ่ท่านนี่ตัว
เนาะโชคดีไปเลย ครับ
แซ่บ อืม
นุ่มนี่นี่ยายเนาะ เดี๋ยวไปย่างเลยครับพี่น้องดู เดี๋ยวแป๊บเดียวนี่ ยิ่งใหญ่อลังการครับจะน่ากินมากเลยนะย่างไปเลยนี่เราก็อบไฟไว้ร้อนๆนี่ อันนี้ขอไม่ย่างได้ไหมเออย่างเถอะ
ย่างโลด <laughs> เดี๋ยวมันถือไว้
<laughs> ว่า จะกินต่อเลยนะปิดไปเลยย่างมาสัก20 นาทีโอ้โหดูสีสันครับนี่ โอ้ไส้มันเหลืองๆเลยเนาะโอ้นี่ครับ เหลือง นะครับโอ้ติดกับนิดหน่อยนะดูฝั่งนี้ เหลืองกรอบเลยครับเนี่ยกินกับข้าวสวยกินกับข้าวเหนียวครับทำน้ำจิ้มแจ่วนะ ระหว่างที่รอไส้สุกเดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มแจ่วหอมๆครับนี่ที่ป่นใหม่ๆ มาสวนก็ ไส้ใหญ่ๆเลยเนาะพอดีวันนาเล่ก็ติดงานครับวันนี้ นั่งกินกัน2-3 คนกับยายเนาะ ก็น้ำจิ้มลุงเด่นใส่พริกป่น
สุกแล้วบ่ลุงเด่น
นั่นก็ยาย
สุกแล้วบ่
สุกแล้วครับใกล้สุกแล้วยาย เดี๋ยวทำน้ำจิ้มแซ่บๆนะเดี๋ยวใส่หอมแดงใส่มะนาวใส่ ผงนัวหน่อยหนึ่งน้ำปลาดี เหลืองแล้วยายเนาะ เรื่องอารามชาม
มากเลย
ครับ ใส่น้ำปลาใส่มะนาวลงไปครับ ใส่หอมแดง เติมหอมแดงเติมผงนัวไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชี กินกับไส้ย่าง กินเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง โอ้ เหลืองอารามชามเลยดูใกล้ๆนี่ปลาตัวนี้ครับกรอบเลยนี่ สำหรับคนที่ชอบกิน เขาเรียกว่าอะไร ไส้หวานนะครับเนี่ยไส้หวานไส้นี่นี่โอ้นี่ครับเป็นพวงนี้เลยครับดู น่ากินมาก ได้ที่นะครับนะยายทันก็ทำ หมาน้อยอยู่ <laughs> ใกล้เสร็จแล้วโรงเรียนก็จะไปขอชิมดูก่อน นี่ อย่าให้มันร่วงนะอย่าให้ร่วงนะอย่าให้ร่วงครับพี่น้องดู น่ากินขนาดไหน นี่ ป้าโถ โคตรโคตรของความน่ากินครับย่างฮ้อนๆมีน้ำจิ้มแจ่วเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะนั่งกินบรรยากาศชมทุ่งนาชมดอยไอ้ดอยพระบาทไปไปตามไปเลยตามไปเลยมา อุ้ยไปทางไหนดีไปไปไป มายายมาเด้อของยายเสร็จแล้วยังนี่
เดี๋ยวม่วงนี่ใกล้แล้วละใกล้แล้ว
นี่ ลองดู โอ้กินบนใบตองครับ ไส้หวานย่างเหลืองอารามชามอย่างนี้นะนั่งกินนี่โอ้สุดยอดของเมนูครับ นั่งมีน้ำจุ้งน้ำจิ้มหน่อยสุดยอดแน่นอนสีสันดูหน้าตานะครับโอ้ นี่ครับน้ำจิ้มแจ่ว รสเด็ดนี่นะ นี่ครับ เผ็ดเปรี้ยวหวานใส่น้ำตาลมะพร้าวจากจังหวัด เพชรบุรีครับ นี่เนืดๆแล้วก็นี้ได้เลยนะก็นั่งกินไป ชมบรรยากาศ ดูบรรยากาศนู่นทุ่งนาไปครับแสงอาจจะน้อยหน่อยแต่บรรยากาศดีครับ กรอบ ทั้งกรอบ ทั้งร้อนครับที่น้องดู นี่ ไส้หวานเวลาไปกินร้านอาหารไปกินร้านอาหารอีสานไปกินพวกนี้นะมันจะ กินนี่ฟังเสียงครับ เอาไปต้มก่อน มันนุ่มขึ้นครับถ้าเราไปย่างเลยเนี่ยไส้สดเนี่ย
แข็ง
มันแข็งครับมันกรอบ จิ้มน้ำจิ้มแจ่ว ขึ้นกับผักหน่อย ลองหันไปทางดูยายหน่อยยายกำลังทำ
ใกล้ละใกล้เสร็จแล้วเนี่ย
หมาน้อย
ขนาดนี้ก็สิจับโตกันละ
แต่ไม่ให้ดูหรอกไปดูในช่องแฟมิลี่แล้วกัน <laughs> ยายกำลังจะเป็นตัวแล้วครับกำลังจะปั้นหมาน้อย เพราะอร่อยมากนี่ต้องมาดูใกล้ๆหน่อยเวลากินครับ เราจะจิ้มนี่นะครับเนี่ย ข้าวคั่วหอมๆครับ ยายเพิ่งคั่วเมื่อวานข้าวคั่ว โอ้เมื่อกี้เนาะ มันจะมีแบบขาวๆอยู่ข้างๆเนาะแต่มาอย่างนี้ดูดีครับ แห้งๆเลยก็ร้อนๆเลย ร้อนๆเลยครับเนี่ย เนาะ เดี๋ยวเรากินกับพ่องกับยายครับ มาแล้วครับพี่น้องไอ้บรรยากาศมันเย็นๆมันมืดเนาะก็เลยเข้ามานั่งในสวนครับมานั่งในบ้านต่อนี่ลองไปดูคลิปเต็มนะครับ
น้ำจิ้ม
อันอย่างก็ยายนี่
หมาน้อย
หมาน้อย นี่ครับ มันเป็นวุ้นๆอย่างนี้
อ่ะมันเป็นวุ้นแล้วมันจับตัวละ
คน ถ้าพี่น้องอีสานจะรู้จักดีใช่ไหม
อ่า
แต่คนเหนือเนี่ยอาจจะไม่รู้จักครับใส่ปลาเข็งใส่ปลาสะเด็ด
ปลาสะเด็ดใส่ปู
ใส่อีปูนาครับเป็นใบไม้นะครับเอามาทำเป็นอย่างนี้ ก็แปลกดีนะเดี๋ยวเราจะนั่งชิมพร้อมกันนะครับนี่ โอ้ยายสดยายสดดูกัน
ใบปู
นี่ครับนี่ให้ยายชิมดู นี่ครับเราไปดูคลิปเต็มในช่องครัวลุงเด่นแฟมิลี่นะครับ นี่ไง
แซ่บ
โอ้
ของเฮาเคยกินเนาะลุงเด่นเลยแซ่บ
เนาะ ครับ ก็แปลกดีอันนี้เป็นเมนูที่แปลกมากครับลุงเด่นไม่เคยเจอ โอ้ <laughs> เครื่องหมาน้อยอ่ะเดี๋ยวตั้งกล้องชิมพร้อมกันเลยครับพี่น้องดู หมาน้อยครับหมาน้อย ไส้หวานไส้ตันไส้ย่างน้ำจิ้มแจ่วๆน้ำจิ้มแจ่วๆครับ มาเปลี่ยนบรรยากาศในการ กินข้าวครับอันนี้ถือว่าเป็นเมนูแปลกมากเนาะยาย
จ้ะ
ไม่ได้กินมัน อุดนะก็นานเหมือนกันอะตั้งแต่สมัยยายทวดบอกแล้ว
จ้ะสำหรับลุงเด่นก็สิแปลกอยู่เพราะว่ายายทวดถามก็บ่เคยได้กินจักเที่ยเนาะ
ครับ ยายทวดถาม
เออ
เคยกินหมาน้อยบอ คิดในใจความคิดแรกผมคิดว่านะ ใครจะไปกินหมาน้อยมันก็คาวเนาะถ้าเป็นหมาใหญ่นี่จะกินได้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ย แกก็เลยว่าเอ้าหมาจริงๆหรือเปล่าแกคนอีสานก็ เลยเอิ้นว่า ยายทวดก็เลยว่า หมาอีหลีตี มันก็หมาจริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ยยายเนาะ เอ้ายายถึงเขาด้วย
กี่นี่บ่ อันเฮาเว้าเรื่องอันจังซี่จังซี่
วอมไปยัง
เป็นหยังติ
เอาเป็นยังอ่ะ
บ่เหมือนอัน บ่เหมือนหาหมกหมี่ตัว
บอไปนะ
กินอันนี้ลงไปแล้วก็กินพริกก็สบายท้องแล้ว
นี่ครับเป็นวุ้นเลยนะ
เป็นวุ้นยังว่ามัน
ใครอยากเห็นไปดูคลิปเต็มๆนะครับในช่องครัวลุงเด่นแฟมิลี่ นี่ เป็นยาเย็น ชื่นใจนะ เป็นวุ้นจริงครับเป็นตัวตัวเลย
เป็นตัวตัว กินแล้วหยุดบ่อยู่เด้ สำหรับยายท่านเด้นี่เพราะว่านานเราเป็นหลายปีแล้วยายก็บ่ทันได้กินจักเที่ย
กินแล้วหยุดไม่ได้ยายเนาะ
จ้ะ แล้วมันก็ต้องกินเป็นถ้วยเลย
ไส้ตันก็อร่อย กินเล่นแบบเล่นก่อน ไส้ตันวันนี้ก็ไม่ธรรมดายายลองชิมดู ลองชิมน้ำจิ้มดู
นี่สีสันสวยมากเลยน้องเด่น
แห้งๆ
โอ้ยคิดถึงนาเล่เนาะ
ครับ
นาเล่ก็ติดภาระ
ครับวันนี้วันแม่ อยู่กับสาวลาวใต้
<laughs> อยู่กับสาวอุบลคนสวยบ่
ก็เลยวันนี้วันแม่ก็เลย กินข้าวกับครอบครัว ใช้มือฉีกเลยก็ได้ยายกรอบๆครับเนี่ยกรอบเนาะ
แซ่บ
มันเป็นไส้หวานแท้
ความหมักก็พอดีพอดีเลย
ครับ หอมรากผักชีเม็ดผักชีหน่อย อย่าลืมกินปูยายด้วย
น้อง เอาไว้ใส่ตบไข่
อ๋อ เวลาเราที่โต๊ะดูดิครับ ยายก็เอาปลา
ก็เหลือป่นปลากับปูเอาไว้ถ้ากินกับ ส้มผักแป้น อย่างเมื่อวานนี่ยายคั่นเมื่อวานนี่
อาหารบ้านๆอ๋อวันเดียวก็เป็นเลยเหรอยายเนาะ
จ้ะ
นี่เดี๋ยวชิมหน่อย
เป็นแล้วถ้าหลายวันมันเปรี้ยวหลายมันส้มหลายก็บ่แซ่บ
ส้ม มันเนาะ
อันนี้มันแซ่บ
ส้มผักแป้น โอ้
มันถือกันกับป่นปลา
ยิ่งถ้าเป็น คนเหนือห้องน้ำพริกปลาสะเด็ด เข้ากับนี้โอ้ยยุงเยอะเลยเมื่อกี้ลืมจุดไฟให้สักอันหนึ่ง ที่จริงพัดลมใหญ่มีแต่ไม่เปิดไม่ได้เดี๋ยวมันเสียงดัง ดิ้นขาหน่อย ออกกำลังกาย
<laughs> ออกกำลังขา
ขาหน่อยนะยายเด้อ
น้ำจิ้มนี่พอดีนี่
ครับ
ออกเปรี้ยวๆหวานนิดๆ
ใครเคยกินไหมเนาะต้นไม้ที่มันเป็นใบอย่างเงี้ย คนเหนือถ้าจะ น่าจะรู้จัก
ถามแม่เอ้ยจ้ะ
ครับ
ถามแม่เอ้ยเบิ่งคลิป
แม่ก็จะอ๋อเพราะว่าแม่กับไทยมุ้จัก แม่ก็ไม่เคยทำให้กินเลย
มีแต่แนวแซ่บๆเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ไสก็ได้
ครับ
มากินข้าวพร้อมกัน
มา
เฮาบ่ได้มาหากันก็ได้
ครับ กินออนไลน์นะยายเนาะ
กิน
นี่ดึงอย่างนี้เลยครับดู อ๋อครับข้างในนี้ถ้าเป็นไส้หวานมันจะมี นี่อยู่มันจะหวานจริง ถ้าเป็นน้ำจิ้มกินกับไอ หมูย่าง ให้ใส่น้ำตาลมะพร้าว เข้าไปหน่อย
แซ่บเลย
หอมหวานเลยเนาะ
รสชาติ
เดี๋ยวไปเปิดพัดลมให้ยายดีไหมเอาเปิดพัดลมแบบ ให้มันเป่าลงขาก็จะดีเลยไม่เปิดพัดลมอ่ะ ยายกินรอเลยนะยาย
มันก็สิมีเสียงรบกวนแน่ล่ะเสียงกบเสียงเขียดเสียงพัดลม ไปตามนั่นแหละ
ครับ ร้อน ผมว่าวันนี้ผมหมักไส้อร่อยสุดแล้วนะ
แซ่บพอดีเลย
ครับ
น้ำจิ้มก็พอดีพอดี บ่หวานเกินบ่ส้มเกิน
ครับ
พอเลยพอดี
หอมข้าวคั่วใหม่ยายเนาะ
หอมข้าวคั่วนำ ยายติดใจอันนี้แล้วเพราะว่านานแล้วยายบ่ได้กิน
ครับ
มันก็เป็น ทำเห็นมันก็ มันเป็น งานอันนั้นของจุกจุกจิกจิกแหมมันก็ บ่ใหญ่บ่มันก็บ่ยากหรอกแต่ว่ามัน ถ้าบ่จำเป็นอีหลีก็บ่ได้กิน
<laughs> สดแล้วมันก็ โล่งเดียวผมว่า แปลกมากเลยแป๊บเดียวเป็นตัวเลยครับเนี่ยเป็นวุ้นเป็นวุ้นเลยใบไม้อะไรเป็นอย่างนี้เนาะ
ลุงเด่นนั่นกินเยอะๆเพราะว่าได้ยินว่าจ่มว่า แสบท้องอีหยังน่ะกินเยอะๆมันเป็นยา
ครับ
มันเป็นยา สมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง
นี่ครับพี่น้องดูมันเป็นไม่ใช่เราเอาไปเอาผงที่เขาทำวุ้นเย็นมาใส่นะไม่ใช่นะครับ
ใบไม้อื่นก็บ่เป็นวุ้นจั่งซี้เดะจ้ะ
ครับ
มันก็สิเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่น
นี่ สดมาอร่อยมากครับ สดมาแบบโล่งๆเลย
เอกลักษณ์ของเพิ่นแหละ
เนาะจะใส่ล่ะเอาหนี
<chuckles> มันวิ่ง
โอ้เอาปล่อยมัน หนี
ก็ถือว่าเป็นเมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งนะครับสำหรับหมาน้อยนะครับ ใช้ปลานาใช้ปูนานะครับเอามาตำแล้วก็เอามากินกับใบ เอามาขยำจนมันเป็นวุ้นครับแล้วก็กินแล้วสบายท้องเย็นท้องดีแล้วก็ผมว่ากินบ่อยๆได้นะอร่อยดีครับก็เป็นสมุนไพรหายากถือว่านานๆจะได้กินทีครับสูตรนี้นะครับเด็ดจริงๆครับยอมรับเลย
ยายอาจจะกินข้าวเช้านะแต่ผมเป็นคนกินข้าวไว ลองดู ถ้าจะให้อร่อยต้องกินวันนี้ให้หมดนะครับถ้าพรุ่งนี้ไปก็
มันบ่แซ่บ
มันจะเป็นไข่ไม่อร่อยละ เป็นไส้ย่างไส้พวกนี้คือ กินวันต่อวันนะครับ พวงใหญ่ๆถ้าเอาไว้พรุ่งนี้มันจะเป็นไข่ขึ้นมาเต็มเลยแล้วก็
มันบ่แซ่บ
ความกรอบความอะไรจะไม่เหลือละจะไม่อร่อยอร่อยอยู่แต่ไม่เหมือนกินวันนี้
มื้อนี้ได้กินอาหารทั้งอาหารบ้านๆทั้งอาหารหรูๆอาหารหรูก็คือย่างไส้
ครับ
<laughs>
อันนี้ก็ใช้ได้มาก
แซ่บแซ่บทุกอย่างเลยเสียดายว่ามันบ่มีคนกินซอยแต่พี่น้องอยู่ไกลๆก็มากินข้าวพร้อมกันเด้อ
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวด้วยกันครับเอาดวงเฮง
<chuckles> มื้อนี้บ่มีนาเล่บ่มีน้องอ้อย
ดวงเฮงขยับกล้องไป
มีแต่อั่นยายท่านกับลุงเด่น
ก็เลย ว่าจะเอาต้นนี่มาปลูกแหละก็เลยว่าคุยกับยายทันว่าเดี๋ยวให้ปรับกล้องแป๊บนึงนะดวงเฮงมัน ดวงเฮง ไปหาหมัดหาอะไรตรงนั้นน่ะแล้วมันก็มาขยับกล้องอ่ะ
โอ้ย อืม
ว่าจะมาดู สวนนายูน ต้
เห็นบ่
นใหญ่
เห็นบ่
ต้นไม่ใหญ่
เพิ่นเก็บแล้วบ่
ดกเต็มเลยใหญ่
อืมเพิ่นให้ได้เก็บแม่นบ่
ครับ เขาเก็บไปครึ่งหนึ่งแล้วล่ะแต่มันก็ยังดกเต็มอยู่เลย
จ้ะอีก2 ปีเนาะฮะ
ครับ
อีกปีหน้าเราก็ได้กินละเดี๋ยวมื้ออื่นสิลุงเด่นสิมาปลูก
ครับ ครับพรุ่งนี้
จำดองยี่ปู
อร่อยจริงนะ
จำดองยี่ปู นี่ก็แซ่บเหมือนกัน ดองยี่ปู
มันอาจจะคอเลสเตอรอลสูงแต่ว่าเราย่างแห้งๆเงี้ย แล้วเป็นไส้หวาน ผมว่าอร่อยดี ถ้าแก้เลี่ยนนะครับเหมือนคนอาหารญี่เกาหลี
มันเกาหลีกับแม่นอีหยังเพิ่นเอิ้นกิมจิเนาะ
กิมจิ อันนี้กินส้มผักแป้นไปหน่อยเหมือนกับกินกิมจิครับ เข้ากันดีดี
เข้ากันแซ่บ เพราะว่าคั้นมื้อวานนี่มันรสชาติมันสิบ่เปรี้ยวเยอะมันสิพอดี
ฮะ ส้มผักแป้นกินกับไส้ย่างเข้ากันดีดี ก็คงจะยังไม่หยุดแค่นี้นะยายเนาะก็กินไปเรื่อยๆแหละแต่ว่า ยายทันยังไม่ได้ซดหัวปลาเข็งเลยต้มน้ำปลาร้า มีผักมีป่นอะไรอย่างเงี้ยก็กินกันไปยาวๆครับ แต่เวลาเราอาจจะหมดละนะครับ ก็ กินกันไปยาวๆเดี๋ยว
กำลังสิพอดีแซ่บ
ครับ กินกับผักกินกับอะไรนี่อร่อยดี
พอดียายท่านก็ บ่ได้กินข้าวเที่ยงเนาะ มันก็เลย มีความแซ่บ
ครับ
เยอะเลย อืม ช่วงนี้มันนี่
นุ่มหอมหวานเดียว
คิดฮอดนาเล่คิดฮอดน้องอ้อยเด้น้องอ้อยอยู่ไสมาเด้อน้องอ้อย
ครับ น้องอ้อยเป็นแม่เลี้ยงอยู่ช่วงนี้
<laughs>
น้องอ้อยเขาทำเบเกอรี่ ก็เปิดบริษัทอยู่ อร่อย ก็ ขอบคุณเจทันเดอร์วันนี้นะครับรังสรรค์เมนูแบบบ้านๆให้เราได้ชิมคือเครือหมาน้อยไปตามดูในช่อง ครัวลุงเด่นแฟมิลี่ครับ ก็กินกันไปยาวๆนั่งกินกันไปยาวๆครับ ซดกันไปกินกันไปเดี๋ยวไปเปิด ไฟเปิดเพลงเบาๆนั่งคุยกันไปยาวๆนะครับก็ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวขอบคุณยายทันเดอร์พี่ยายทันเดอร์นี่พี่น้องหมาน้อย
มันสิคายน้ำอะเด้ลุงเด่นมันสิเป็นโตแล้วมันคายน้ำแล้วนี่
มันจะวิ่งหนีแล้วเนาะ
อ่ะมันสิวิ่งแล้ว
ไปแล้วครับงั้นคลิปนี้ลุงเด่นกับยายทันขอตัวไปก่อนนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพรุ่งนี้มีทีมงานมีอะไรมากินกันก็ว่ากันอีกทีเนาะวันนี้ลุงเด่นก็ยายทันขอตัวไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับไปแล้วครับ
สวัสดีจ้า
รักษาสุขภาพกันนะครับพี่น้องไปแล้วครับ